ได้เวลา เปลี่ยนหน้ายางแล้ว สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับ งานประจำคนทำสวนครับโอ้โหเป็นไงครับยางหน้าทำนะตอนนี้กำลังเดินสำรวจ เพื่อที่จะเปลี่ยนขึ้นหน้าใหม่ครับ
เป็นไงครับสภาพอากาศนะ ก็น่าจะแรงนะ ไม่รู้แรงกี่วันนะครับ แต่แน่นอนครับนะมันก็จะเข้าสู่ หน้าแล้งนะครับ วันนี้ ผมได้ถือ มีดกรีดยางอันเป็นมีดที่ทรมานใจ ใกล้ๆหลายคน
Oh my god.
หลายคนได้เห็นผมกรีดกับมีดนี้แล้วคอมเมนต์บอกเปลี่ยนได้แล้ว อย่างที่เกริ่นมานะเข้ามา สำรวจหน้ายางนะครับ ที่ มันต่ำลงไปมากแล้วนะครับ อย่างที่พี่น้องเห็นนะที่ผมถ่ายคลิปอยู่ ก่อนหน้านี้ที่ผมไม่กล้าขึ้นอยู่หลายต้นนะเพราะว่ามันหน้าฝนนะครับ แต่ตอนนี้เห็นแสงแดดอากาศก็เริ่มดีแล้วนะครับ ก็เลยเข้ามา ผมเปลี่ยนหน้านะครับยางอ่อนนะครับที่ กรีดมาหลายปีแล้วครับนะหน้านี้หลายปีแล้วก็มาขึ้นหน้าใหม่ครับ ขึ้นหน้าที่สอง หลักการของผมนะผมจะใช้วิธีการหลักการแบบ 5 นิ้ว <laughs> ก็คือใช้ฝ่ามือกลางอย่างนี้ครับนะแล้วก็ทาบไปนะเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูครับ อันนี้เรา ในแต่ละพื้นที่หรือแต่ละคนนะอาจจะใช้หลักเกณฑ์ไม่เหมือนกันนะครับนะ แต่ของผมเนี่ย พี่น้องเห็น ริ้วตรงนี้ไหมครับ อันนี้ถือว่าเป็นริ้วที่มันเป็น หัวปุดมันนะ บางต้นเนี่ยมันก็จะโตเลยนะครับบางต้นก็อาจจะไม่โตนะครับ ถ้าในกรณีที่มันมีริ้วอย่างนี้หรือว่ามีหัวปุดขึ้นมา ผมก็ใช้นิ้วใช้มือนะใช้มือ ฝ่ามือกลางๆอย่างนี้ครับ ตาบขึ้นไปพอดีเลยนะครับ ฝ่ามือกลางๆนิดนึงนะครับนะก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์แล้วครับนะ ก็เปลี่ยนซะเลยครับนะ นี่ เวลาเปลี่ยนหน้าใหม่นะครับ แล้วเราจะขึ้นหน้าใหม่แถวบ้านผมนะ นี่คือหน้าแรกนะที่เราเบิกมา ผมเบิกในระดับ150นะครับตามมาตรฐานกองทุนนะครับ เดี๋ยวเวลาผมจะขึ้นหน้าที่2นะครับผมก็จะขยับขึ้นไปประมาณ คืบหย่อนๆประมาณนี้ครับประมาณ คือจากหน้าเดิมนะครับจากหน้าเดิม ก็ประมาณนี้ นะครับ ใช้หลักเกณฑ์ประมาณกระเติบขึ้นมาเหนือจากรอยเดิมนิดนึงนะครับ หลักการของผมนะ ผมก็จะลาก เส้นหลังก่อนครับนี่คือเส้นหลังนะ ดูดีๆครับให้มันเป็นแนวตรงกันกับ เส้นที่ เป็นหน้าเดิมอยู่นะครับ การเบิกของผมก็คือเบิกแบบ mark เอาไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะตัดเอาจริง ก็ ตอนค่ำนั่นแหละครับนะตอนหัวรุ่งนะครับ บ้านผมเบิกหน้าสั้นๆครับประมาณคืบนึงนะ คืบไม่ตึงนะคืบไม่ตึงนะครับ กล้องอาจจะซูมไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าขาตั้งกล้องมันต่ำ
Oh no.
ต่ำกว่าหน้ายางผมอีกนะครับ <laughs> นี่ครับ เบิกเรียบร้อยนะครับนะ เบิก mark เอาไว้ครับเดี๋ยว คืนนี้ค่อยมากรีดนะครับเพราะว่าวันนี้ผมล็อกยางนะครับนะก็เข้ามาหาต้นที่ มันต่ำเกินแล้วนะครับตะกี้ผมเปลี่ยน 3,100 ไปต้นหนึ่งแล้วนะครับนะจากการเดินสำรวจนะมีอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนอีกแล้วครับ จากการวัดขนาดนะครับนะตั้งตรงริ้วเนี้ยนะครับ ฝ่ามือกลางๆเห็นไหม หัวแม่มือโผล่แล้ว <laughs> นะเห็นไหม ฝ่ามือกลางๆอย่างนี้ครับนะ นี่คือแนวทางของผมนะครับนะแนวทางของผม เพราะว่าถ้าเราใช้มาตรฐานฝ่ามือเนี่ย <laughs> ก็ฝ่ามือแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับพี่น้องครับ นะแต่เราใช้อ่างๆอย่างนี้อ่างๆอย่างนี้แล้วก็ทาบลงไป นะนี่คือในหลักเกณฑ์ของผม พอเห็นว่าหัวไม่โป่งโผล่ไปอย่างนั้นแล้วนะ เราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เมื่อก่อนนะ ตอนที่เรากรีดหน้าแรกพี่น้องครับ ผมก็พูดถึงเรื่องเส้นนะเส้นเนี่ยอยู่หลายรอบนะครับ บอกว่าเวลาเรากำหนดเส้นเนี่ยเป็นเส้นหลังนะครับนะเส้นหลัง เวลาเรากำหนดเส้นหลังเนี่ยครับเราต้องกำหนดดีๆครับนะ ให้มันเป็นแนวลงมาเลยเห็นไหมครับมันจะเป็นแนวลงตรงมาเลยนะอาจจะมี โยโยเยเยนิดๆไม่เป็นไรนะครับนะเพราะว่าจะ หาที่มันมาตรฐาน <laughs> ก็คงจะลำบากนะแต่ก็ให้มันเป็นลงมาแบบเป็นโซนอย่างนี้ครับนะ เห็นไหมครับมันจะได้ไม่ปลิวไงครับ ทีนี้ครับ เวลาเราขึ้นหน้าที่สองเนี่ยครับนะ ทีนี้เส้นนะครับเส้นของหน้าแรกเนี่ย ที่มันเคยเป็นเส้นหน้านะครับ ที่ผมพูดถึงเส้นหลังเส้นหน้าอยู่เป็นประจำ เส้นหน้าของหน้าแรกเนี่ยครับ มันจะกลายเป็นเส้นหลัง ของหน้าที่สองไงครับ ทีนี้เวลาเรากรีดเนี่ยเราไม่ต้องกำหนดเส้นหลังแล้วไงครับนะเพราะว่าเวลาเราตั้งมีดเนี่ย เราก็จะตั้งบริเวณนี้ครับนะ บริเวณที่เป็นเส้นหน้านะเป็นเส้นหน้าของหน้าแรกนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมจึงพูดถึงเรื่องเส้นเนี่ยอยู่บ่อยๆนะครับบอกว่า กำหนดเส้นหลังให้ดีกำหนดเส้นหน้าให้ดีนะครับ นะให้มันลงตรงลงไปนะครับ เพราะ พอเราขึ้นหน้านี้หน้าที่สอง เส้นเนี้ยที่มันเคยเป็นเส้นหน้าเนี่ยมันจะมาเป็นเส้นหลังของหน้าที่สองแล้วไงครับ ทีนี้เราก็จะมาบังคับนะมากำหนด นะ ไอ้เส้นหน้าของหน้าที่สองเนี่ยตรงนะครับเส้นเนี้ยไม่ต้องแล้วเพราะเส้นนี้มันมีแนวของมันแล้ว แต่เส้นนี้แหละสำคัญอีกนะครับเราต้องให้มันลงขนานกันลงมานะครับนะ เวลาเราลากเนี่ยลากเส้นเนี่ยมาตอกลิ้นเนี่ย ก็ดูดีๆนะฮะให้มันลงขนานกันมา คือพยายามให้มันขนานที่สุดนะ อย่าให้มันเยื้องออกมานะเพราะส่วนใหญ่นะ เวลาเราลากเส้นเนี้ย มันจะมีปัญหานะเราคิดว่ามันตรงอ่ะ เราก็ลากลงมานะทีนี้แรกๆอย่างเนี้ยไม่เป็นไรนะครับนู่นเวลามันลงไป กลางๆอย่างเนี้ยมันเริ่มมีปัญหานะมันเริ่มเอียง <laughs> ส่วนใหญ่นะมันจะเริ่มเอียง ทีนี้พอเรากรีดไปกรีดไปหน้าจะยาวออกมายาวออกมานะครับ นะเข้าใจไหมครับ เพราะว่าเส้นเนี้ย มันจะไปมีความหมายอันยิ่งใหญ่อีก ต่อเมื่อหน้านี้มันหมด แล้วเรามาขึ้นหน้าตรงเนี้ย นี่คือแถวบ้านผมนะครับที่กรีดหลายหน้านะครับพี่น้อง ก็ไม่ได้เป็นมาตรฐาน อะไรหรอกครับนะมันก็เป็นมาตรฐานของผมเองนะแต่ถ้าพี่น้องอยากจะนำไปใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้าพี่น้องท่านไหนบอกมีหลักเกณฑ์อย่างอื่นก็ไม่ว่ากันนะอาจจะคอมเมนต์มาบอกกันนะครับมาบอก เพื่อที่จะได้เป็น องค์ความรู้นะครับนะให้กับพี่น้องนะหลายคนก็อาจจะใช้หลักเกณฑ์กันรู้สึกว่ามันต่ำแล้วก็เปลี่ยนซะนะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเกือบทุกชนิดยางนะครับ พอมันต่ำลงไปนะมันจะออก <laughs> มันออกอย่างที่เราไม่อยากจะเปลี่ยน <laughs> ผมนึกถึงยางสมัยก่อนนะที่เป็นยางพาราสมัยก่อน นะ หน้าทำมันจะออกนะ หลายคนก็ขุดเลยครับนะขุดเพื่อตั้งอะไรตั้งจอกตั้งปลกนะ <laughs> ขุดลงไปเลยครับนะเพราะว่าไงครับเพราะมันตั้งไม่ได้แล้วไง นะ ตัดไปบนรากเลยนะตัดไปบนรากยางก็มีนะเมื่อสมัยก่อนนะครับสมัยแต่ก่อน <laughs> นะเพราะว่ามันยิ่งต่ำมันยิ่งออกยางนะแปลกอยู่อย่างนึงนะครับเปิดช็อตนี่มานะพี่น้องไว้ลาวเอ้ยลาวนี่ล่วงนี้ นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่เวลาคนเลเมน <laughs> อยู่นี่ครับ นี่ยืนไกลไล่เม็ดเลยนะครับ จู่ไม่ลาวอยู่นะ กว้างไปกันนะครับพี่น้องนะ พี่น้องที่ทำคลิปนะ เพื่อบางทีพี่น้องอาจจะ ตั้งกล้องและเดินนะ แต่เราใจไม่ติดเครื่องโทรศัพท์นะบางทีมันจูนเสียงเราไม่ได้พี่น้องอยู่ไกลๆแต่พอเรามีไม้เนี่ยไม้ไหลซ้ายเห็นไหมผมมายืนจน100 เมตรนะก็ได้เนี่ยนับพอนะ3นะคือตอนยางกันมัน3 เมตร3 6 9 10นะก็ประมาณ10 เมตรนะครับ เสียงได้ยินชัดเลยนะโอ้ย ถ้าพี่น้องสนใจนะพี่น้องที่ทำคลิปอยู่กันนะสนใจก็สามารถแตะได้ที่หน้าจอพี่น้องนะก็จะขึ้นเป็นโลโก้พี่น้องเลย พอขึ้นเป็นโลโก้ครับพี่น้องลองแตะเข้าไปเลยนะพี่น้องก็จะสามารถเข้าไปเลือกสั้นนะครับ ไม้ต่างๆนะลองเล่พี่น้องครับนะต่อลักรอยนะพี่น้องนะ เพื่อความ smooth นะครับนี่ไปยืนจากไกลลิบเลยเนี่ยโอ้ยสุดยอดมาก ยอดเฮ และนี่ก็คือเรื่องราวนะ ของงานประจำคนทำสวนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปและ playlist ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ รับรอง